ฮัลโหลสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคอนเทนต์มื้อนี้ก็คือการย่างไปเบิ่งสวนใส่เกิบบูทสีเขียวแล้วย่างลงไป เพราะว่ามื้อคืนฝนตก อันดับแรกที่ย่างมาพ้อเลยก็คือต้นเชอร์รี่นะครับแซ่บเอาเหี่ยไปแล้วหนึ่งอันนี้แซ่บแซ่บนะครับกินกับแจ่วนี่สุดยอดอีหลีเว้าแล้วก็ซิมเบิ่งกันนะ ปีนี้บ่ทันได้กินอยู่อื้อเด็ดมาซิมเบิ่งกันนะอืม เป็นไดนอกจากนี้ก็มีอินทผลัมนำนะครับอืมชิมเบิ่งอืม หวานหวานดีดีดีอืมสุดยอดย่างมาอีกจักหน่อยก็สิมีต้นบักเขียบนะครับ บักน้อยหน้าบ้านเฮานี่ล่ะเออบ่พอครับย่างมาเบิ่งอีกมีสวนกล้วยต้นกล้วยกำลังสิงามๆเลยครับผมวิทย์จากหันมาบ่ทันดนก็มีต้นบักซีดาเรียงกันใส่ไร่พร้อมกับต้นบักนาวมะนาวมะนาวแล้วก็มีมะพร้าวด้วยนะครับผมอู้มะพร้าวน้ำหอมนะพร้อมรับประทาน มีบักฮุ่งไว้ถ้าตำกินข้าวแล้วอยากของหวานก็มาปิดบักลำไยกินอยู่หน้าบ้านโอ้ยชีวิตนี่เบิกบานอีหลีครับพวนนะสวนโอ้ยไปแล้วครับบ๊ายบาย